เนาะมาเบิ่งเมนูเขียด มีเขียดมีกบ
สิบตัวก็ได้
ปาปัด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  อู้กบกูเด้อ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแพรวา Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้แพรจะพาทุกคนมาเบิ่งเขียดเนาะมาเบิ่งเมนูเขียด
เอาเข้าไป ใส่ถ้วยดิ
มาเบิ่งเขียดเฮาสิเฮ็ดซั่วเขียดกินเนาะตัวเข้าไปเงี่ยงเมื่อคืนนี้เนาะนี่พ่อครัวเดี๋ยวให้ใช้เบิ่งเขียดมีเขียดมีกบมันก็โตบ่ใหญ่ปานใดเด้อเนาะ
เป็นใหญ่เติบ
บ่ปกติมันก็ใหญ่กว่านี้มีกบตัวหนึ่งบ่อยู่ไสผักเก็บมา
นั่นเขียว
ไอ้เขียวจะเก็บผักแล้วบ่ใส่ส่วนนี่แหละเดี๋ยวไปเก็บผักก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอน ตอนสัวให้เบิงไปนะไปถือกล่อง
ตายแล้วที่เบียดที่ก่อน
พูดประขาดอยู่
บ่าวรุ่นบ่าวรุ่นใส่
ไปเก็บผักใช้ผักขาดมีผักแผ่วเนาะ
ขาดก็แค่ไม่ได้
เท่านั้นฮะเท่านั้นฮะบ่
เฮ้ยสนุกพ่อ
ไปเก็บผักบกโอ้ยสันสันหมักเต็นยังพันสุกนานพักส่วนรวมเก็บผักบุ้งมามาถือกล่องหายสิเก็บเนาะกำลังจะไปเก็บผักบกมันมีแฟนอยู่ด้วยสลาบ่มีผักแผ่วเลยมาพี่
ผักกาดใส่น้ำบ่
เออใส่ดอกผักกาดน้ำ
มีผักแผ่วคากี่ดอกใส่สัวเขียด
ผักกาดเท่านี้ได้เลยนะเนาะทุกคนผักก็มีแต่ซ้ำนี่นี่แหละเพราะว่าเฮากำลังเริ่มปลูกมันก็ยังบ่หลายเฮาก็สิใส่ซ้ำนี่นี่แหละก่อน
สวนก็มีเท่านี้แล้วผักรีวิว
ปลูกเองเนาะ
ผักปลูกเอง
ผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
กำลังเริ่มปลูกนี่เลยบักกอกเครือยังบ่ทันได้เป็นหมากจ้ะมันเป็นดอกถั่ว
โอ้
แต่
ปลูกก็เป็น
ไปเบิ่งตอนเฮาสัวด้วยเนาะเก็บหอมบัวต่อขอในเด้อปังหอม ดีอ่ะ ซ้อมซ้อมแล้วก็ล้างเด้อ
แล้วเราก็โต๊ะ ไม่ถือว่าพ่อมึง
นี่คือผลงาน ที่เราไปไต้
ซอยคาสัวบ่ไอ้เขียว
หืม
ซอยคาใส่สัว
อืม
สิงไข่ได้แล้วจ้ะ
ในวัฒนาโอ้ยตายเลยอ่ะ ตายพอเห็นปุ่มเนาะ
เอาปรุงแล้วบ่นี่ เออเป็นยังถาใส่ตอน
ว่าเขียนเนี่ยมาเบิ่งได้ดิ
ทายแล้ว มีแต่ถามาใส่หม้อ กับตอนแล้วตอนกินเท่านั้น
เอ๋มาเบิ่งกูบ่าวว่าเขียน
มันลงมันลงไปในท้อง ทากองไปแล้วมันลงมา
ใส่ยังใส่ข่าใส่จิ้งไข่ จะใส่มักพริกอันนั้นนำบ่พริกเจียวบ่
เอ้าสัสิว่าสัวบ่
เออขอไว้ตำแบบบักพริกแห้งจะโลดหั่นนะ
โอ้
มันแซ่บ
เสียเบิ่ง
ตำแบบพริกแห้งจะโลดมันแซ่บ
รสชาติที่ข่อยเฮ็ดมันจะเชื่อแล้วนะใส่ซ่าน้ำมือบ่
เอ้ยซ่ากับแซ่บไป
อ่า แซ่บอยู่อยากจ้างหน่อยแง่ปีนาพี่ ปีนาใส่กล่องพี่
คุณนา
ปีนาใส่กล่องแง่ แง่เอานอนซะ
อ๋อสวยอีก
ขูดนา
ชิมตัวก็ได้
ตัวนี้หน่อยเนาะ
สีมันบ่แดงไปเลยไป ว้าว ใส่ลงไป นี่คือแกงอะไรคะ สัว สัวเขีย
แกงเขียดใช่ปะ
ปาปัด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 
โอ้ คนกับคนคือเนาะคนถือกล้องนะ
ต่อไปพูดว่า
เอ้นี่ก็คือ
คนคนดีๆอู้ กบคนเด้อ ครบตัวเดียว เอา
มา แต่
เอา เขาเห็ดเปรี้ยวหวานตัว
พี่โตไอ้ตอกมาจาก
พี่เอาบัวมาบัวขอมาสามการเด้อ
นี่แม่หน่อย เอา
โอ้ยบไดิจำเลยเนาะ โหหากบเลยค่ะ
มา
หอยมันอยู่
กินมาบ่
เนี่ย
เป็นห้อยนะครับผู้ข้า เสือมันข้าผมอยู่
บ่ข้าวผมครับ
นี่เขา เขาเนี่ยต้องใช้โจ๊กไว้ห้องแล้วเป็นเขาไป
นี่นี่กินน้ำกัน
โอ้พี่แม่
ยันบุยีนเว้ย
แค่ที่เขาว่าจะบอก
กินกันนี่แหละโอ้ย
ผมก็เพียงแค่สวย
แหม
กินเพื่อเยอะเยอะ
ก็ในบัตรมาทางนี้
บดสาวเธอจมอยากไปเฮิงเนี่ยเอากิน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 น้องกิน
ให้ไหนกบเลย
ฮะเสียต้อมหัวหน้าเจ้า
เอ้าคนหน้าตก
เองนะ
แล้วไหลคุบนะเนี่ยบวงไหนหรอปะ
อืมยังยังนะ
ตกไปเนี่ยดูเลยหน้าก็ไล่โคกเนาะ
ก็บอกเลย
เออกินข้าวแน่
น่าเบื่อ
มีน้องโดดนะนนตัวอยู่ภาพมันนอนอยู่ข้างผ่านเนี่ยส่วนมันข้างนอก ผู้ลายเลยเหรอ
โอ้ผู้ดีเนาะ ผู้ดี
แซ่บแซ่บแซ่บ
อุ้ยตาย
เอาไป นะ
แต่ว่าครับสวัสดีพี่น้อง
เฮ้ยมันจะไปเตะต่อ
มื้อนี้น้องเพศ
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ
พี่น้องมากินซั่ว
มึงไปเลย
มันบ่ได้กินหรอกค่ะเพิ่งได้มันบอกอ่ะ
อืม
จะได้หายได้ค่ะ เห็นว่า
ไอ้น้องเขาไปใช่ไหม
ตัวเปียดจมูก
จะบ่มีบากันมันกัดคอคอ
เป็นอย่างแมว ว่าเป็นนั่นน่ะเด้เป็นบ่อแมวด้วย
ได้เคยเลย
แมวก็พิษมันคือหมาผมเหรอ
ผูกผูกบ่ตายวะเนี่ย
หมดตายแล้วได้เคยเลย
เออ สาว มากินสัวเกียร์มาเถอะ เอา
เขาบ่เคยกินเขียด
เด็กคนในเมืองคือกินเขียดคนในเมือง
เป็นโตก็เห็นบ่อยู่
ดิ
เอามันเนี่ย
กินหดกบคนใน
ที่ชอบบวง
วันนี้
บ่เห็นค่ะ
ปลาทูเสื่อม
เสื่อมปะทู
ผักขาดนี่ใส่มันจะได้ มันแสบ
อืม
เนื้อมาจะใส่กับผักขา
เด็กเดี๋ยวไป
โดเอา
เนี่ยคนร้ายได้อยู่กินเขาอันประกาศเลย
โดเอาอยู่ส่วนน้อยๆหนึ่ง
เออบนฟอยดิ
กินแล้วบ่กิน
บ่
อีเขียดเอออีเขียดวะอีเผ็ดเด้
บ่กิน
มันกินสวยกินแต่ปี
เขาบ่กินสวย เดี๋ยวบ่บ่ต้องถามถึงเมียเอาเมียยังไก่
เออพูดแห้งไก่เลยพูดแห้งไก่
ของแสบเนาะ
กบเขียด
ใส่บดหัวเลยตัวเอง กินเสือ
ข้ามมือนี่เจ้ะแต่ก่อน
แสบกับกบกับเขียดนี่ละ
มาแม่เลยว่ะ
อ๋อ ไม่ฮะ
กินกินกินลองกิน
เป็นอย่างนี้เลย
เออว่าจะเข้าให้ไป
จะขอมาด้วยมือนายออกไปกินหอย
โอ้ยใช่
โอ้ยมันก็ยากแน่นอนนึงเนาะ
เพิ่งบอกนะ
คนเบาแล้ว
คือชิยากเนาะจะใส่ชีวิตแต่ละคือชิยากเนาะ
มันนอนหายไม่ได้ข่าวสองยูทูบก่อน
กินโซ่ในผู้ บูสายตา
เกียร์โตบางไง
เนื้อคำใหญ่
มันคือเราถามนะสัวคือ
ใช่
คือยัง
ตอบ
ใช่ คนรู้ป่ะไม่จะบอกจะบอกเอาเอาเอามา
ทุกอย่างเนาะ
กูเขากินแต่มาเขามาเขากินเลอะกี้มัน
ไปชี้แล้วเหนียว
เมื่อนี้ผมมาผัก แจกลงกระเป๋ากูจะได้ง่าย
ครับ
ไม่ใช่แมวกระเป๋ากระเป๋าเลย เออลากมาสร้างบ้านเลย
อืมเดี๋ยวจะจะย่อห้อง
ได้แบงค์กับแม่หนัง
ไอ้บอลนะ
ม่วนบอก
อย่างไรตอนนะ
เอ๊ะตอน
ตอนน้ำเจ้านี่
โอ้ยเจ้าก็กินให้มันเบิดก่อนเถอะเอ้ยพี่ตอนเจ้าได้กว่าเขาอีกกินกิน
เมื่อจะถ่ายคลิปได้เขียนรถป้านะ
เออขอกระตังขอกระกินเลย
หาอยากได้เขียน
โอ้โห
บ่ยอม
เจ้าหน่อยเดินเดิน
เย็นนะ
นั่นแหละ ตอเฟื่องลมยังได้
ไปสอนเอาไอ้เคี้ยวข้างๆฮะ
หืม
ไปสอนเอา
ฉันเจอหน่อยแม่
แตนไล่ไล่ปวก
ฉันเจอหน่อยแม่เขาเจอหน่อยโอ้
ตื่นข่อย
อย่างอยู่ในหัวอะไร
แลตับ ลุกขึ้นมาแนมเบิ่งหน้าอยู่
เหยียบงูอะไรเกลือมันสวบ
โอ้ย
ก็อย่างงูใจอย่างเดียวเนี่ยแบ่งยันงู
ทำเลยที่บ้านที่บ้านกูจะ
พอแล้วใช่ไหม
ตัดขา
ขอตัวกินกันเด้อทุกคน
แห้งแห้ง
จบคลิปเพียงเท่านี้ละ
เปื่อยไปเลย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อบ๊ายบาย
บาย
โอ้